สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 15 กันยายนปี 2568 นะครับวันนี้เรามาดูวิธีการนะครับสำหรับในส่วนของการจองสิทธิ์นะสินเชื่อสร้างเครดิต สร้างโอกาสนะครับบนแอปพลิเคชัน MyMo เดี๋ยวมาดูกันครับ วงเงินกู้สูงสุดครับ 20,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.6% ต่อเดือน นะครับเพื่อใช้เป็นการที่จะเติมเงินทุนนะครับในการประกอบอาชีพหรือว่าเสริมสภาพคล่องในการดำรงชีพ นำไปใช้ชำระหนี้นะครับที่กู้ยืมนะครับใช้ในการประกอบอาชีพหรือดำรงชีพได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันว่าเขาจะมีการจองสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ทำอย่างไรนะครับวัตถุประสงค์นะครับผมก็ตามที่แจ้งไปนะครับในส่วนของการที่จะรับหรือว่าได้เงินทุนนะครับเพื่อประกอบอาชีพหรือดำรงชีพนะครับรวมไปถึงการชำระหนี้ด้วยนะครับคุณสมบัติของผู้กู้ครับเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติเครดิตทางการเงินหรือไม่เคยใช้บริการสินเชื่อกับสถาบันการเงินอย่างน้อย2ปีและเป็นผู้ประกอบการรายย่อยผู้ประกอบการอาชีพอิสระผู้มีรายได้ประจำลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้รับจ้างให้บริการต่างๆที่มีรายได้นะครับ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้นะครับณวันที่ยื่นขอกู้อายุครบ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และไม่เกิน65ปีบริบูรณ์นะครับ ไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของบริษัทออมสินครับวงเงินกู้ไม่เกิน 20,000 บาท ดอกเบี้ยที่กู้เนี่ยนะครับแบบคงที่ร้อยละ 0.60 ต่อเดือน หรือว่าเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกร้อยละ 12.96 ต่อปีนั่นเองนะครับระยะเวลาของการชำระคืนเงินกู้ครับก็คือ1ปีวงเล็บ12งวดก็ชำระเป็นงวดรายเดือนนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบวันชนวันนะครับ ปลอดชำระเงินต้น3งวดแรกนะครับงวดที่1ถึง3ชำระดอกเบี้ยปกติครับแล้วก็งวดที่4ถึง12ชำระเงินต้นบวกดอกเบี้ยนะครับผมเพราะนั้นก็ถ้าเราดู3งวดแรกเนี่ยถ้าเป็นดอกเบี้ยก็คือ60บาทนะ3เดือนนะครับส่วนงวดที่4ถึง12ก็ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับพันต้นๆนะครับ ระยะเวลาของโครงการที่กำหนดไว้เนี่ยก็3ปีตั้งแต่ตอนนี้ ไปจนถึง30ธันวาคมปี2570หรือจนกว่าจะครบวงเงินที่โครงการนะครับในแต่ละปีนี่ก็เป็น รายละเอียดที่แจ้งกันนะครับมาดูขั้นตอนของการจองสิทธิ์สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสบนแอปพลิเคชัน MyMo นะว่าเขามีวิธีการอย่างไรนะครับผมก็เตรียมในส่วนของแอปพลิเคชัน MyMo หรือว่าอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เนี่ย ไว้ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับสำหรับในเรื่องของขั้นตอนการจองสิทธิ์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมก็คือการเข้ามาสู่นะครับหน้าจอของการจองสิทธิ์นะครับนั่นคือการเข้าผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ในส่วนของการที่เข้าแอปพลิเคชัน MyMo ไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีหน้าจอหรือปุ่มนะครับที่เรียกว่ากดจองสิทธิ์นะครับซึ่งตามปรากฏที่ท่านเห็นเลยนะอันนั้นคือวิธีแรกนะครับก็สามารถที่จะเข้าสู่นะที่เรียกว่าการจองสิทธิ์ผ่าน Full Screen ตัว Banner หรือนะครับก่อนที่เราจะดำเนินการใส่รหัสผ่านก็จะมีด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการ เข้าสู่กระบวนการนะครับรูปแบบของการจองสิทธิ์นะก็คือหน้าต่างแบบที่2ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเรามาดูวิธีการจองสิทธิ์เลยนะครับผมสำหรับการที่เราเข้าสู่นะครับรูปแบบของหน้าจอที่เราเห็นคำว่าสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะครับจริงๆเข้าแอปพลิเคชัน MyMo ไปก่อนนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของการปรากฏนะครับสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะครับทีนี้เวลาเราเข้าไปเนี่ยนะครับผมสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการนะครับก็คือต้องกดปุ่มที่เขียนคำว่าสินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสนะครับ ในรูปแบบนะครับก็คือเขาจะมีให้เราเนี่ยดำเนินการกรอกนะครับซึ่งกรอกอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของการกรอกเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของวงเงินกู้ซึ่งถ้าเราดูจากรูปแบบอะครับตรงเงินวงเงินกู้เนี่ยนะครับมันมีให้เลือกถูกไหมนะซึ่งก็จะมีคิดว่าน้อยกว่า 20,000 ก็มีนะครับอันนี้อยู่ที่ว่าเราเลือกนะครับสูงสุดเนี่ย 20,000 บาทนะครับ วัตถุประสงค์นะครับก็เลือกครับว่าเรานำไปใช้ทำอะไร ประเภทธุรกิจของเรานะครับรายได้นะครับโดยรวมนะครับของเรานะก็ประมาณการต่อเดือนได้เท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายรวมต่อเดือนนะครับมีไหมการชำระหนี้นะครับต่อการผ่อนต่อเดือนเนี่ยก็มีรายละเอียดตรงนี้นะครับใส่เข้าไปนะซึ่งก็ให้ท่านกรอกข้อมูลนะครับให้ถูกต้องนะครับ การจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อครับผมนะก็จะมีรายละเอียดนะครับว่า จำนวนเงินที่เราเลือกเนี่ยเท่าไหร่อย่างไร ประเภทที่พักอาศัยนะครับให้เราเลือกด้วย สถานที่อยู่นะครับที่อาศัยเนี่ยนะก็มีให้เลือกเหมือนกัน ระยะเวลาในการนะครับพักอยู่นะครับที่อาศัยนะครับก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยนานขนาดไหน ระยะเวลาการประกอบอาชีพนานเท่าใดนะครับมีบุตรไหมระดับการศึกษานะครับระดับไหนก็สามารถเลือกตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราดำเนินการกรอกรายละเอียดเหล่านี้ครบถ้วนเรียบร้อย ด้านล่างจะมีปุ่มคำว่าถัดไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องกรอกข้อมูลด้วยคำเตือนนิดนึงครับธนาคารออมสินครับไม่มีนโยบายโทรหาลูกค้าเพื่อรับสมัครสินเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ตรงนี้นะครับผมนะก็ดำเนินการกดถัดไปนะครับเสร็จแล้วครับผมนะก็จะมาหน้ารายละเอียดนะก็คือการสมัครสินเชื่อถูกไหมโดยรูปแบบของการที่ท่านจะต้องอ่านคุณสมบัติก็ว่าด้วยรายละเอียดที่บอกไปเลยนะครับผมวัตถุประสงค์นะอันนี้ก็สามารถอ่านอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะดำเนินการอ่านเงื่อนไขนะซึ่งก็มีเงื่อนไขรายละเอียดพอสมควรนะครับซึ่งเขาก็จะให้เรารู้แหละว่ารูปแบบของโครงการนะเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับ รู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวอันนี้ก็เป็นโน้ตตัวดำสำคัญให้เราได้รู้นะครับผมนะเพราะนั้นในการเลือกวงเงินก็เอาเฉพาะที่เรานะจำเป็นรวมไปถึงในเรื่องของการคาดว่าเฮ้ยเราจะต้องชำระไหวอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ดำเนินการอะไรครับกดคำว่าลงทะเบียนนะครับจองสิทธิ์ตรงนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเมื่อดำเนินการกดปุ่มปุ๊บนะครับผมเราก็จะมาสู่หน้าต่างที่เรียกว่าจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อ สินเชื่อสร้างเครดิตสร้างโอกาสเพื่อให้โอกาสเข้าถึงสินเชื่อในระบบนะครับให้ท่านดำเนินการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเพื่อลงทะเบียนนะครับใช้งานแอปพลิเคชัน MyMo นะอันนี้ก็กรอกเลขบัตรประชาชน13หลักไปตรงนี้นะครับเมื่อดำเนินการกรอกปุ๊บจะมีปุ่มด้านล่างให้ดำเนินการกดคำว่าจองสิทธิ์นะกดคำว่าจองสิทธิ์นะครับผมนี่ก็เป็นขั้นตอนลองนะครับดำเนินการทำตามดูนะเป็นรายละเอียดนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของหน้าจอการแสดงผลบ้างนะครับว่าหลังจากที่เราจองสิทธิ์นะสินเชื่อไปแล้วหรือว่าการจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อไปแล้วจะมีการขึ้นรายละเอียดอย่างไรนะครับอันแรกนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของหน้าตาที่จะขึ้นว่าท่านเนี่ยลงทะเบียนนะครับผมนะสมัครสินเชื่อสำเร็จ ระบบแจ้งเตือนของแอปพลิเคชัน MyMo จะแจ้งกำหนดนัดหมายนะครับยื่นขอสินเชื่อนะครับให้ท่านทราบในวันถัดไปนะก็จะมีรายละเอียดที่ท่านดำเนินการ กรอกเช่นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนวงเงินกู้วัตถุประสงค์รายได้ต่างๆนะครับผมนะค่าใช้จ่ายต่อเดือนต่างๆเนี่ยก็จะปรากฏเพราะนั้น สังเกตนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบในเรื่องของการจองสิทธิ์จะเป็นภาพแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าเดี๋ยวรอวันถัดไปก็ดูว่าท่านจะ ได้ผ่านการคัดเลือกหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ถือว่าดำเนินการจองเลยครับจองสิทธิ์สำเร็จนะเป็นภาพแบบนี้นะครับเป็นภาพแบบนี้ โอเคต่อมาครับผมนะก็จะถ้าปรากฏแบบนี้นะครับไม่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้เนื่องจากคุณยังไม่ได้สมัครนะครับการใช้งาน MyMo ถ้าขึ้นหน้าจอแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าท่านจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชัน MyMo ก่อนดำเนินการลงทะเบียนอะไรให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็ต้องรู้กันนะครับหรือท่านอาจจะติดต่อเจ้าหน้าที่สักนิดนึงนะครับแล้วก็ไปดำเนินการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลองเช็คให้นิดนึงว่าแอปพลิเคชัน MyMo ของเราเนี่ยลงดำเนินการติดตั้งหรือว่าลงทะเบียนเรียบร้อยหรือยังนะอันนี้ก็ถือว่าแจ้งกันนะครับ หรือขึ้นปรากฏแบบนี้ครับเนื่องจากคุณนะครับไม่ชำระสินเชื่อเพื่อใช้จ่ายสำหรับอาชีพอิสระที่ได้ รับผลกระทบจากนะครับเขาเรียกว่า ตัวโควิด -19 ซึ่งเขาก็มีสินเชื่ออยู่นะหรือคุณสมบัติไม่เป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะครับที่ธนาคารกำหนดอันนี้ก็ สอบถามเจ้าหน้าที่ดูว่าเอ๊ะเราติดประเด็นปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของอาจจะไม่ตรงเงื่อนไขที่เขากำหนดอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับเบื้องต้นที่ชวนมาสำหรับดูรายละเอียดเกี่ยวกับการจองสิทธิ์นะท่านไหนที่จะขึ้นนะครับที่สมบูรณ์แบบก็แบบนี้เลยแบบแรกนะครับว่าการลงทะเบียนสมัครสินเชื่อสำเร็จนะครับต้องเป็นแบบนี้ก็ถือว่าอัปเดตกันนะครับครั้งหน้าเราจะมาดูกันนิดนึงครับว่าหลังจากที่ดำเนินการนะครับเขาเรียกว่าแจ้งผ่านกระบวนการจองสิทธิ์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับผมนะทำสัญญาต่างๆเพื่ออนุมัติเงินต่างๆเนี่ยทำอย่างไรติดตามเราครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาอัปเดตแบ่งปันกระบวนการขั้นตอนให้กับทุกท่านได้รับทราบอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ